สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผมผมมีวันนี้โปรโมชั่นอีกเซตสุดคุ้มไม้ทนแดดนะครับผมกำลังออกดอกแบบนี้เลยเห็นไหม หกอย่างเซตสุดคุ้มนะครับผมแบ่งกันไปปลูกนะครับผมมีแบบนี้ประมาณ สามถึงสี่ เซตนะครับ อันดับแรกเลยนะครับผมเป็นเอื้องคำฝอยอินเดีย นะครับผมได้แบบนี้หนึ่งกรัมแบบนี้ไปปลูกเลยนะครับผม อันดับสองคือเอื้องเงินขาว ได้เป็นแบบนี้หนึ่งกรัมเหมือนกัน นะครับผมในราคาสุดคุ้มนะใครติดตามคลิปนี้นะครับผมกดไลค์ให้ผมด้วยเซตที่สองกุหลาบมาลายแดงหางกระรอกได้ต้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับผมเซตละสองต้น นะครับผมได้อย่างละปลูกพอดีสำหรับใครที่ไม่อยากซื้อแบบเป็นกิโลเยอะอันที่สามก็จะเป็นได้เอื้องช้างน้าวชมพูตาดำนะครับผมหนึ่งกอปลูกเหมือนกันแต่เขาก็แตกยอดใหม่นะครับผม อันดับสี่เลยก็เป็นหนวดพราหมณ์หนวดพราหมณ์เป็นไม้ทนแดดกำลังออกดอกนะครับผมแบบนี้ได้ไปปลูกแบบนี้เลยประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก เจ็ดต้นได้หนึ่งปลูกพอดีนะครับผมแล้วก็อันดับที่หกคือสิงโตสิงโตสมอหินนะครับผมได้เป็นแบบนี้เลยเป็นกอไปปลูกแบบนี้เลยเซตแบบนี้นะครับผมหกอย่าง หกอย่างแบบนี้ผมขายแค่ แปดร้อยเจ็ดสิบบาทรวมส่งเซตสุดคุ้มนะครับผมแปดร้อยเจ็ดสิบบาทรวมส่งนะใครที่อยากรับไปปลูกแบบนี้เซตสุดคุ้มแบบนี้เลยมีมาลายแดงหางกระรอกนะครับผมมีเอื้องเงินขาวนะครับผมมีคำฝอยอินเดีย มีสิงโตสมอหินนะครับผมมีหนวดพราหมณ์แล้วก็มีช้างหนาวนะครับผมจะได้แบบนี้เลยนะครับผมหกอย่างนะครับผมอย่างละเป็นกำแบบนี้เลยนะครับผมผมมีอยู่ สามสี่ เซตนะใครสนใจทักแชท add ไลน์มาเลยสำหรับเซตสุดคุ้มนี้หกอย่างเพียงแปดร้อยเจ็ดสิบบาทรวมส่งโทรมาหาเราที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด สำหรับเซตสุดคุ้มนี้นะครับผมมีหกอย่างให้คุณเอาไปปลูกได้อย่างละปลูกเลยไม้รวมนะครับผมแต่เป็นไม้สวยนะไม่ใช่ไม้ขี้เหร่นะครับผมยังไงขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรนะครับผมหกอย่างแบบนี้เพียงแปดร้อยเจ็ดสิบบาทรวมส่งขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปโทรมาหาเราที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ได้เลยครับสวัสดีครับ